กระบะแต่งรถเทียได้พร้อม
เมนูว่า ให้ท่านผู้ชมเมืองเลยเมนู
ได้ขอเลยนะ
บอก
โอ้สีแดงสีแดงบอบอ
เมืองก็จะจับโจรนี่มึง เดี๋ยวจะให้เล่นดอก
บอบอ
เล่นให้มึงเอาให้เล่นอยู่
ได้กระบะแตงสิ่งเอาขอเกมนี้
ไปจูนะครับ อือหือ
ได้
พี่แดงก็เคยโหลดมาเล่นแล้ว
เบิ่งพี่พี่ขอเลือกรถ ขอเลือกรถก่อนเบิ่งว่านี่พี่จะแต่งเอง
ทำยังไงเนี่ย
อย่าไม่รถทำหนีก็มาอวดอย่ากระจอกว่า
ฮะ
ทำยังไงเนี่ย
รถไหม
พี่เจลรับสายพ่อหน่อยนั่น น้องรับแล้ว
อุ้ยแก้วแก้วโอ้เอา
หมดแล้วมีแค่นี้ฟังเทศ
กูเอารถคันนี้ดีกว่ามาเท่แล้วได้แต่ง
นี่ มีมีรถบิ๊กฟูดรวม
บอต้องบ่ต้องการ
นี่ข้างนี้มัน
เอาออกแม่ไหนรถแต่งไหนแต่ง
ถึงแม่ทายไม่แน่นอน
แต่งไหน
ไม่ตัว
พวนไปแย่งให้เบิงเบิดส่วนแย่งหัวเต่าไฟ
รถเตี้ยได้รถเตี้ยหมดแล้ว
จำไม่ไหมบอกด้วยล่ะจัดแย่งให้เบิงหัวเต่าไฟ
โหลดสูงสุดเลย
นะครับกินไส้จุ
นี่จำอะไร
เอาสีดำปิดเลย
สงกราร
อุ้ยหล่อใหญ่ผล
ไอ้หมวดจิ้มข้าวมีไงเนี่ยคนสิได้อยากน้ำ
พี่เอารอย มันนี่เอ้ยบอมัน
ให้ดูทุกอย่างเลยเหรอ
อุ้ยแก้ว อีสีนี่เด้
ให้เบิงหัวเต่าไฟเนาะ
เอาดำ ไอ้ว่าสู้ค่ะ ได้เบอร์แล้ว
หมูมีนะครับ
นี่เอาดำเบิ้ลโลเลย
อันนี้จุหมูอ่ะเนี่ย
อืมคุณหน้าว่าเบิร์ดแก้วเลย
จุงัวน้ำไอ้ว่าจุงัว
เอาน้ำรองข้อแน่
ไอ้ว่าจุงัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้วบอก
เจ้าแพ้วจ้ะ
อืมครับผม
ใส่ยูทูบเป็นก็เป็น
เรื่องค่ะ
ทีมเฮ้ยทีมงานจุหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
นี่มอดข้ออ่อนห่อนี่ใครกิน
เฮ้ย
แก้วเลยแบบแม่
แบบ
นี่ห่อนี่เอา
มาครับ
ห่อตับห่ออันนั้นใส่เอาผักห่อใส่น้ำตู้เทียนใส่ไหม
เราบอกว่ากันเขา
นี่แม่เอานี่มัดมัดใส่
อันนี้ก็มัดด้วยกัน
มัดใส่ตัวยังแสบอืมสั่นละ
นี่ไอ้วัด
แล้วนี่เด้อ
มา
นี่กรอบนุ่มคุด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 
โซโซเอ้ย
บอกฮะ
เนี่ย
วัดจักประสาทเลยได้ขึ้นรถเอานี่เด็
อื้อหือ
โอ้ เย้โคตรเต้วะ
แซ่บ
โคตรกระจอก
ขอบคุณนะ
ไอ้มอสจิน
แซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บมากมะม่วงนะ
ไอ้มอส
สมบัติเรื่องใด
วันดา
ไอ้
ไอ้มอสที่เพี้ยวทายไอ้มอสได้นี่
รู้ว่าเป็ดห้อง
แซ่บไรยองนั่นยองไข่พวง
เอาเดี๋ยวเห็นตับ
อ้าวก็เขากินมันก็แสบ
นั่นมันน่ะ
เกมเกมที่พี่พาลง
เนาะ อ้าวเนี่ยเห็นบ่
ไอ้มอดตับคือว่าเห็นตับ
รู้ว่าเสียงเป็ดห้อง
มันมี
มวนกินเมื่อละมั้งตับ
เกมพี่พี่
ฟังคุณ
เลย
เกม
กับมีนะ
เลยเลยบอกกัน
สีเหลืองอะแห้ง
บ่ได้มันมีหลายอยู่ได้ตับใส่นี่
เสียงแห้งคอย ต้องขั้นอื่น มันแหละจะขั้น
อื กัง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 อยู่
ไอ้แจ็คต้องนำเลย
พี่ไปเขาด้านตำรวจมึงแบบขี้แห้งๆมันห้ามเกิน มันห้ามเกินยี่สิบไหม
ฮะ
โอ้
เนี่ยห่อผักนะครับ
โอ้ยตำรวจจับตายแล้ว
ขี้แห้ง
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา
ถ้าตำรวจมันจะไล่ห้องแล้วมันจะปรับ
ไหน มึงแล้วก็พาจะมีตาสายเลย
เลือดเข้าเบิดเลือด เดมามึงไง
อีสานบ้านเฮาครับ
ไอ้มอดเดมามึงไง
แล้วว่าใส่ไงเด้อถ้าเด้อ
โอ้ยขับรถไปบ่ดอก
ไปแต่ห้อง
พี่นี่ขับรถไปบ่
อย่างเจียมสอน
อืม
ลาตัก
สุดยอดวันนี้
เคยอย่างไหมล่ะ
อือฮึ
แจมโคตรแจมก้อย
เอาผู้ใดขับรถครับแบบนี้
ไม่ใช่เรื่อง
เรา
อืม
แล้วมันก็บอกไปว่า
ปลายางอะไรเรียกว่าฮะ
เดี๋ยวรถมา
หมดพ่อละเด้
รถมายิงต่ำ.
ก็